สวัสดีครับผมรอไหมรอ
รอละ
โอเคละ สวัสดีครับผมชายพจน์ขี้เมาครับ วันนี้ มีอาหารมานำเสนอสำหรับใครเบื่อเบื่ออาหารนะ ก็ อันนี้แม่ผมเขา เรียกอะไรวะยำมะม่วงเขายำมะม่วงมาแต่ว่ามันเหลือ ผมก็เลยเอาหอยดองเนี่ยเขาเอาหอยดองมา เอาหอยดองมาใส่นะ แล้วนี่ผมก็มีไข่เยี่ยวม้าอยู่ผมกินไปแล้วครึ่งลูกอีกครึ่งลูกผมก็เลยมาใส่ในนี้ เนี่ย สุดยอดครับไม่มีใครกินของผมได้แล้วหวงไงเก็บไว้กินคนเดียว อันนี้ก็เขาเรียกว่าผักชูรส ผมก็เพิ่งรู้จักเลยแหละเกิดมาก็เพิ่งเคยรู้จัก อันนี้ไก่ซื้อมาจากตลาดนัด ดูใกล้ๆน่ากินไหม มีครบหมดนะครับ อันนี้กิน5 คนนะครับ100 บาทมื้อนี้เสียไป100 บาทที่เหลือของเหลือหมดเลย นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ปั๊บนี่ อะไรวะผักส้มแป๋วอะไรวะ
ไม่รู้ว่าผักเสี้ยน
เขาเรียกอะไรนะอ๋อผักเสี้ยนดอง ส้มแป๋วไปอย่างไรวะไอ้เหี้ยผักเสี้ยนดองเนี่ยโดนแน่ นี่เปิดผอบ ถ้าเกิดคนเคยเรียน ภาษาไทย เคยเรียนวรรณคดีเปิดผอบพบอะไร
พบรัก
เปิดผอบพบรักนะครับ เดี๋ยว เปิดผอบพบอะไรครับเขาจะพบนางโมลาแต่อันนี้มันคือ
หอยสัง แงว
ปลาเคียมครับปลาเคียม ปลาอินทรีเคียม โหเปิดมาปุ๊บกลิ่นขึ้นแล้วนะ อันนี้ข้าวผม เมื่อกี้ผมกินเหลือไว้ ผมอ่ะทอดเสร็จปั๊บมันจะเหลือน้ำมันผมก็ลงข้าวลงไปคลุกนะครับไปเป็น เนี่ย จัดก่อนเลยขอกินให้ดู2 คำพอ เดี๋ยวเขาว่ามุมมามนี่ ปลาเค็มน่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับปลาเค็มปลาเค็มรสชาติเป็นไงตี้
หวาน
หวานนะครับ นี่ปลาอะไรรู้ป่ะ นี่ปลาอะไร
ปลาตะโฮ
เอาดีๆเขาจะรู้กัน ปลาอะไร โอเคครับปลานั่นแหละฮะ เปิดผอบพบ
พบรัก
รักครับ อ้าวอินทรีนะครับลงมาคลุกนะครับผม นะครับคลุกไปหน่อยอย่าใส่เยอะนะ มันจะเค็มนะครับมันจะเค็ม แล้วก็นี่หน่อยนึง นี่อะไร นี่ ยำมะม่วงนะครับ จัดก่อนเลยหนึ่งคำนะครับ ไอ้เหี้ยคลุกไปน้ำลายไหลไปนะฮะ หอมอ่ะหอมเลย หอมหอมเลย อร่อย อันนี้ ช่างเข้ากันเหลือเกิน เดี๋ยวดิ กับลูกค้าด้วย โอเคตามนี้ลูกค้าเข้า หากคุณหิว หากคุณเบื่ออาหารนะครับแนะนำกินก๋วยเตี๋ยว ไป